สวัสดีครับผมโค้ชชัยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการสร้าง sales page กันนะครับ เราไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปที่ Facebook ของท่านนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านคงมี Facebook เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ Facebook อันนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็ไปที่สามขีดด้านบนนี้นะครับเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่เพจนะครับ นี่ครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้ไปตรงที่ คำว่า สร้างตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เข้ามาแล้วนะครับ เราก็เริ่มสร้างเพจเลยครับเริ่มต้นใช้งานครับผม คลิกเข้าไปเลยครับ ทีนี้เราให้ตั้งชื่อเพจครับ เราก็ตั้งให้เหมือนเหมือนกันนะครับสามเจ็ดห้านะครับ Get RICH ทีนี้ นี่คืออชื่อนำนะครับทีนี้ เพจนี้ของใครนะครับของท่านเองก็ by นะครับ by นะครับ อ่ะอย่างผมก็ by โค้ชชัยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับแล้วก็กดถัดไปครับ ทีนี้ให้ใส่หมวดหมู่ครับ หมวดหมู่เนี่ยก็ เป็นอะไรก็ได้ครับเว็บบล็อกส่วนตัวนะครับ เอาเว็บบล็อกส่วนตัวก็ได้ครับนี่ได้แล้วครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ เว็บไซต์เราไม่มีนะครับ อ่าติ๊กตรงนี้เลยไหมครับ แล้วก็กดถัดไป ทีนี้เราก็มาใส่รูปหน้าปกนะครับรูปหน้าปกกับรูปโปรไฟล์เนี่ยก็ ไปโหลดเอานะครับหรือว่าให้ upline ส่งให้นะครับเราจะใช้แบบเหมือนๆกันจะได้ง่ายนะครับ รูปหน้าปกเนี่ยก็โหลดมาแล้วนะครับ หน้าปกเรียบร้อยครับ บันทึกครับ นี่ไหมครับได้แล้วครับ ทีนี้ให้ใส่รูปโปรไฟล์ครับ สามเจ็ดห้าอันนี้ครับ ทำให้ขนาดพอดีนะครับเรียบร้อยครับ แล้วก็บันทึกครับ แล้วก็กดคำว่าเรียบร้อยครับ ตรงนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ คือเราจะเชื่อมต่อกับ WhatsApp ก็ถ้าทำก็ดำเนินการต่อครับ แปดหนึ่งสามศูนย์สาม คือพอเราจะเชื่อมต่อเนี่ยเขาจะส่ง เลขรหัส โอ ที พี มาให้นะครับ เราก็ใส่รหัส โอ ที พี แล้วก็ดำเนินการต่อครับ เรียบร้อยแล้วครับ ให้กด จะเลื่อนออกหรือว่า ย้อนกลับก็ได้แล้วแต่แล้วก็กดถัดไปครับ เชิญเพื่อนเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชิญก่อนก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับ เราได้เพจมาแล้วครับตอนนี้ สามเจ็ดห้า GET RICH by โค้ชชัยนะครับมีรูป หน้าปกรูปโปรไฟล์เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ แค่นี้เองครับง่ายมากๆเลย โอเคนะครับอันนี้คือในเรื่องของการ สร้างเพจนะครับซึ่งเราจะทำเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ ง่ายต่อการ สร้างนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับถ้าสงสัยยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ